ครับ จะพาพี่น้องมาชมผัก มาชมแตงไทยครับ แตงไทยแล้วก็ฟักทองครับที่ปลูกไว้ครับ กำลังสวยเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวใส่ ฝุ่นครับ ฝุ่นขี้วัวขี้เป็ด กำลังสวยเลยครับ มาดูครับ ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครครับ นอนนาปลูกผักครับผม ดูสภาพครับ เอาน้ำจากบ่อนี่ครับรดครับ ฟักทองตอนนี้ก็กำลังติดลูกติดดอกแล้ว ปลูกไปเยอะครับปลูกไปประมาณ ห้าสิบหลุมได้ครับ ก็ใช้น้ำเนี่ยครับรดครับผม นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นครับ กำลังคานเครือ สวยเลยครับผมอันนี้เป็นพันธุ์ใหญ่ครับ สวยมากเลยครับ เขาขึ้นเองเลยครับนี่ ที่เขาก็ไต่ขึ้นครับนี่ครับเขาขึ้นไป ต้องหาอะไรจับให้เขา แล้วก็หาหา นี่ก็จะมารดน้ำครับ ดูครับเฉพาะแค่นี้นี่ก็ขายเรื่อยๆครับได้ครับ ดกอยู่ครับแค่นี้ก็ขายได้ตลอด อันนี้ก็เราก็เลี้ยงเนื้อแดงไว้ด้วยครับ นี่เราก็มีเนื้อแดงขายครับผม กล้วยเราก็พอได้ครับกล้วย นี่ครับเราก็ขุดหลุมปลูก หมดนี่เลยครับ นี่ครับนอนนาครับผมนอนนา กระท่อมเอาไว้พักผ่อนครับ เวลาร้อนฝนตกแล้วก็มานอนพักครับมาพักครับ เราจะพาดูมะม่วงด้วยครับ อันนี้มะ อันนี้มะมะพร้าว น้ำหอมครับผม มะพร้าวน้ำหอมเราก็สวย กล้วยน้ำว้าเราก็ขายได้เรื่อยๆครับปลูกแบบอินทรีย์บำบัดธรรมชาติบำบัดครับ มะม่วงเราก็ปล่อยให้เขาเป็นไปตามธรรมชาติของเขาครับ ครับมะม่วง มีหลายเลยครับหลายสายพันธุ์มะม่วงน้ำดอกไม้มะม่วง เขียวใหญ่มะม่วง มหาชนกมีหลายพันธุ์ครับ กล้วยเราก็ปลูก รอบครับ ปลูกรอบ สวนเลยครับ นี่เราก็จะพามาดูผักบุ้งด้วยครับนี่ อันนี้อันนี้ผักบุ้งครับ เราปลูกสามแปลงครับผม อันนี้ก็เป็นบวบ บวบเหลี่ยมครับ อันนี้ อ้อยครับ อ้อยน้ำผึ้งหวานสายน้ำผึ้งอันนี้เรา จะขุดลอกครับเราจะลอกออกลอกเอาหน้าดินออกครับเราจะเลี้ยงปลาครับ เราจะลอกครับประมาณสักเดือน เมษาครับผม แล้วก็จะลอกออกเลยครับแล้วก็ทำเป็น ทำโซลาร์เซลล์ นี่ครับผมอันนี้บวบ ก็เรียกว่าบวบบวบเหลี่ยมครับนี่ กำลังขึ้นครับกำลังสวยครับผม เราปลูกไว้สามสี่หลุมเราปลูกไม่เยอะครับบวบเหลี่ยมเราปลูกนิดเดียว ตรงนี้เราก็จะเอาฟางมาไว้เราก็จะทำเป็น เห็ดฟางครับ ตามแค่นี้ก็พอลดได้ทั้ง ถึงเมษาครับ เมษาก็เริ่มแห้งแล้ว โซนทีนี้ก็จะเป็น ไม้ยืนต้นครับ มียางนาพยุงไม้สัก แล้วก็ต้นกระถินเทพากระถินยักษ์ครับ เดี๋ยวพาไปชม พาไปดูผัก มะละกอมาดู ต้น ต้นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรต้นยางนาครับ ตรงนี้มันจัดการยากครับเพราะมัน จะเอาออกครับนี่ จะเอาออก เดี๋ยวไปทาง ทาง หน้าสวนก็ได้ครับ เพราะมีทางเข้าอยู่สองทาง ตรงนี้ก็จะ ทำทางเข้ามาเลยครับนี่ เอาดินตรงนี้ออก อันนี้เราวางแผนพลาดเราทำผิดครับ นี่ครับเป็นพันธุ์มหาชนกครับ ติดดอกแล้วครับนี่ เยอะเลยครับไม่รู้จะติดลูกหรือเปล่าครับเพราะว่าที่แต่ที่บ้านนี่ดกมากครับ ก็จะประมาณนี้ครับอันนี้ก็เป็น บ่อกระชังเลี้ยงหอยครับหอยขมครับ แล้วก็มีบ่อกระชังเลี้ยงหอยขมด้วยครับและ ส่วนข้างนอกนี่ก็เป็นปลาธรรมชาติ พวกปลาดุกพวก ปลาเนื้ออ่อน ปลา ช่อน ปลาบูก็มีครับผม อันนี้เรามีหมาก พื้นที่ตรงนี้นี่ ที่ทำตรงนี้ครับพื้นที่ประมาณ รวมสายใหญ่ด้วยก็ประมาณสี่ไร่ครับ ประมาณสี่ไร่ ผัก เดี๋ยวพาไปดูแปลงผักใหญ่ด้วยครับผม ว่าตรงนี้ก็ดูแลหมดเลยครับ ส่วนนี้ดูแล แล้วก็ปลูกเอ่อ แล้วก็ปลูกพวกไอ้ เขาเรียกว่าอะไร สับปะรดครับสับปะรดแล้วก็ปลูก นี่ครับแล้วก็ปลูกกล้วยในฝั่ง นะครับตัวนี้มันคนเดียวครับมัน จัดการไม่ไหวครับคนเดียวมันดูแลไม่ไหว ทำคนเดียวทำไปเรื่อยๆนี่เราจะทำเป็นเอาดินมาถมตรงนี้ครับผม ตั้งใจที่ถมตรงนี้ก็จะยก ทำอะไรสวยๆครับตรงนี้ครับถมสักประมาณร้อยรถครับ ถมไปนู่นนะครับ ยาวไปนู่นครับกล้วยก็ยาวไปนู่นครับ อ้อยก็มี เดี๋ยวจะพามาดู มะละกอที่ ปลูกทิ้งไว้มะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ต้นเล็กๆปลูกไว้หลายต้นอยู่มีอยู่ประมาณสิบต้น รอด ก็เยอะอยู่ เราไม่ปิดอย่างนี้ไม่ได้ครับ นี่ก็เอาฟางก้อนอัดเยอะแล้วก็ เอามาคลุมต้นไม้ครับผม ตัวนี้ก็จะถมครับถม ถมไปนี่ถมสักร้อยรถนี่ ถมแล้วก็ ดูได้ครับมะละกอเราสวยด้วยนี่ครับ นี่เราใส่ฟางเต็มพื้นที่เลยแน่นเลย นี่ครับผมมะละกอครับสวยเลยครับนี่โอ้ มะม่วงต้นนี้ก็มีลูกอยู่ลูกหนึ่งครับลูกใหญ่เลยลูกเดียว ติดช่วงหน้าช่วงฝน ที่พายุเข้านะครับ ก็ติดลูกอยู่ลูกเดียว เนี่ยมาเป็นดอกอีกรอบสอง สวยเลยครับนี่ แล้วก็ใส่ฟางครับดูครับฟางต้นหนึ่งเราใช้ฟางทับหลายเลยครับนี่ นี่ครับนี่ติดอยู่ลูกเดียว นี่ครับลูกสวยๆครับ อันนี้ก็เป็น รกหน่อยครับ เราจะเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัด เดี๋ยว ถ้าทำความสะอาดแล้วก็น่าอยู่ครับผม สวนเราก็น่าอยู่ขึ้น เยอะเลย แล้วก็มีไผ่เก้าดาวด้วยครับ ปลูกต้นเดียว แต่ว่าต้นเดียวก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะอยู่ พาไปดูไผ่เก้าดาว ไผ่เก้าดาวไผ่ที่ทนเอาไว้ สร้างกระท่อม ไว้สร้างบ้านก็ได้ครับ เขาเอาไผ่นี่แหละใช้สร้างบ้านเพราะว่ามันทนแข็งแรง มันอยู่ได้เป็นสิบสิบปีครับ ก็ถือว่า ก็อยู่แบบ พอเพียง มะม่วงเรามีหนึ่งสองต้นนี้ไม่ติดดอกเลยครับ อันนี้กล้วยเราก็น้ำว้านี่ กล้วยน้ำว้าเราก็ยัง ได้เรื่อยๆอยู่ ก็ขายได้ขาย ออกวันละสองถึงสามเครือ นี่ครับผม กล้วยน้ำว้าที่เราปลูกแบบธรรมชาติเลยครับนี่นี่ก็ได้เยอะแล้วนี่ หวีละยี่สิบสามสิบบาท อันนี้ไผ่ที่ว่า ไผ่เก้าดาว นี่ครับกล้วยเรา มีหลายเครือเลย อันนี้กล้วยน้ำว้ายักษ์ ลูกใหญ่กินลูกเดียวก็อิ่ม ผักหวานป่าเราก็มี นี่ครับ ไผ่เราไผ่เก้าดาวครับผม ปลูกแค่ปีเดียวเอง ก็เราก็ใส่ฟางใส่อะไรคลุมหน้าดิน อันนี้ผักบุ้งเราครับมาดูผักบุ้ง ผักบุ้งเราก็ปลูกไว้ ก็อาศัยน้ำในสระนี่แหละรดครับ แล้วก็บวบครับอันนี้เป็นบวบหอมครับ กำลังขึ้นค้างครับ เราก็ปลูกตรงนั้นนิดหน่อยตรงนี้นิดหน่อย ไม้พยุงเราก็ต้นใหญ่แล้ว ครับอีกสามสิบปีก็ใช้ประโยชน์ได้ นี่ ก็ประมาณนี้ครับ ชีวิตที่ คนโสดครับชีวิต คนเดียวครับผม มันห้านาทีเราก็มี เป็ดเราก็มีไก่เราก็มี เลี้ยงเป็ดไว้กินไข่ เลี้ยงไก่ไข่ไว้กินที่เหลือ ก็ขายครับ นี่ทางน้ำห้วย นี่ นี่ครับนี่ กล้วยน้ำว้ายักษ์ กล้วยน้ำว้าพันธุ์พระราชทาน นี่นี่เราสร้างไว้ครับ เพื่ออนาคตเราจะได้มา ห้องน้ำเราก็อยู่นี่ครับห้องน้ำเราก็ทำเสร็จเรียบร้อย ทุกอย่างเราก็พร้อมเรามีทุกอย่าง พร้อมครับ ผักอันนี้แปลงผักครับ ทางน้ำเราก็มีเราสูบน้ำขึ้นมาใส่ไว้ เอาไว้ล้างผักล้างอะไรครับผม น้ำก็ใส แบบน้ำครับ ปลาเยอะนะนี่ แล้วก็มีผักกระเฉดน้ำด้วยครับนี่ กระเฉดน้ำเยอะแยะเลยนี่ต้นพยุงต้นใหญ่ ไม้ใหญ่ก็มีไม่กี่ต้นหรอก ฟางเราเก็บไว้ตรงนี้ครับผม พามาชมแปลงผักด้านนี้บ้าง ชะอมเราก็ ตรงนี้ยังไม่ใช่ หน้าของมันครับยังไม่สามารถที่จะ เก็บยอดได้ครับผม เดี๋ยวพามาดูผักหวานป่าด้วย ห้องน้ำเราสร้างใหม่ เดี๋ยวดูนี่ก่อน นี่ครับผักหวานป่าเราก็จะประมาณนี้ครับ ผักหวานป่าพันธุ์ เขาเรียกว่า พันธุ์ยอดเหลืองครับผม เรามีหลายต้นอยู่ นี่ครับมีขึ้นเลย มีหลายอยู่มีประมาณห้าสิบต้นแหละรอดอยู่ ก็ ประมาณสามสิบต้นได้ มันก็มีห้องน้ำทำห้องน้ำก็ สบายเวลาให้คนมา เยี่ยมมาดูงานก็ได้มา เข้าห้องน้ำครับสะดวกสบายหน่อย อันนี้เป็นผักชีลาวกำลังปลูกเพิ่มผักกาดขาว ผักกาดเขียวก็มี พริกเบี้ยพริกเราก็มีครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำใส่ถุงไว้ครับถุงละสิบบาท จะก็ที่เหลือครับเหลือจากการปลูก แล้วก็จะทำใส่ถุงนี่ครับพริก พริก ประมาณนี้ครับพริก ครับต้นแดงต้นอะไรเราโตแล้วครับ อันนี้เราเป็ดครับ เสารถเต็มต้นเลย มะละกอโอ้มะม่วงปีนี้ก็เป็นดอกเต็มเลยครับนี่ นี่ระบบแทงน้ำแล้วก็ทำเลย อนาคตเราก็จะติดแผง ติดโซลาร์เซลล์เอาเอาขึ้นข้างบนเลยครับผม แล้วก็เปิดเลย เอาแผ่นขึ้นข้างบนครับแดดส่องตลอดนะครับ ช่างเขาติด ไว้ข้างบนมันสูงเลยครับนี่ แผ่นโซลาร์เซลล์เราก็อยู่นี่แหละ แผ่นใหญ่ ก็ใช้น้ำ แทงน้ำแล้วก็ทำอะไรเรียบร้อยแล้วครับ รอคน ที่อยากมาร่วมชีวิตมาใช้ชีวิตอยู่ด้วย ด้วยกัน แผงโซลาร์เซลล์ครับ ก็ประมาณนี้ครับผมเอามาฝากครับผม สวัสดีครับ